สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Ragnarok Origin นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะมาทำไกด์นะครับวันที่หกถึงวันที่แปดนะว่ามีอะไรต้องทำบ้างนะครับเดี๋ยวมาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องนี้ละกันนะครับแล้วก็ใครที่ตามเกมนี้รับชมคลิปของเกมนี้ผ่าน playlist ragnarok origin ได้ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนั่นเองนะฮะโอเคก็สำหรับนะครับไกด์วันที่หกถึงแปดเนี่ยเลเวลโลกมันจะหยุดอยู่ที่เดิมนะครับผมที่เลเวล อ่าห้าสิบนะครับผม ก็ max level ของตัวละครเนี่ยจะอยู่สูงสุดนี่ก็คือห้าสิบแปดนะฮะ โอเคสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ อ่าวันที่หกถึงวันที่แปดเนี่ยนะครับจะมีในส่วนของนี่ครับเมื่อเลเวลโลกเลเวลห้าสิบนะฮะ ก็จะปลดล็อกตู้กาชาการ์ดนะครับก็สามารถสุ่มการ์ดได้นะฮะโดยใช้คูปองการ์ดนะครับผมก็จะมี normal card กับ premium card นะ ก็เป็นการ์ดแบบปกติอันนี้จะได้เป็นการ์ดทั่วๆไปนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่มีตั๋วเนี่ยเราจะใช้เพชรสีฟ้าในการสุ่มกาชาแทนนั่นเองนะครับผม อันนี้คือวิธีการหานะ ก็ส่วนใหญ่จะได้กิจกรรมต่างๆแล้วก็ซื้อในอ่า Material Shop นะครับผม ก็สามารถหาซื้อได้มันจะมีการสุ่มนะครับตรงนี้ก็ซื้อได้ครับ Diamond Shop นะครับมันจะเป็นมันจะเขียนว่านี่ครับการคูปองตรงนี้เห็นไหม หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรฟ้านะ ก็สามารถซื้อมาสุ่มกันได้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมี Premium Card นะครับก็จะเป็นการ์ดที่ ระดับสูงนิดนึงนะครับผม ก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับตรงนี้ตรงนี้มันจะเขียนบอกด้วยนะครับอัตราการ drop นะครับผมก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการได้รับของการ์ดต่างๆนะฮะเราก็ดูนะครับว่าโอกาสนะครับในการ drop การ์ดเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะประมาณ ศูนย์จุดสอง กว่าๆนะ อ่าถ้าการ์ดกากๆหน่อยก็จะ drop ง่ายหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผม เราก็มาดูแล้วกันนะครับการ์ดไหนที่เราสนใจเราก็ลองมาสุ่มเล่นดูนะฮะ ก็เปิดที่เลเวลโลกห้าสิบนะครับผมเพราะว่าวันนี้วันที่หกเนี่ยเลเวลโลกห้าสิบพอดีนะครับผม เราจะสามารถที่จะสุ่มการ์ดได้นะครับ แล้วก็ max level ตัวละครเราวันนี้จะสูงสุดได้แค่ ห้าสิบแปดเท่านั้นนะครับก็คือบวกแปดนั่นเองนะมันจะอยู่ไปถึงวันที่แปดเลยหก เจ็ด แปดเลเวลโลกจะห้าสิบนะครับผม อันนี้คือสิ่งแรกที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับหลังจากที่ เข้าสู่วันที่หกนะครับเลเวลโลกเลเวลห้าสิบนะ ก็จะมีตู้กาชาการ์ดนะครับมาให้เราสุ่มนั่นเองก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ทำวิธีหาไปแล้วนะครับเป็นการหาพวกอ่าโอการ์ดอัลบั้มอะไรพวกนี้เนาะสามารถเปิด การ์ดได้นะครับ นะก็มาลองดู premium card เนี่ยก็จะต้องใช้ ultra rare การ์ดคูปองนะซึ่งก็หาได้จากกิจกรรมต่างๆแหละนะครับผม ก็จะหายากนิดนึงนะ นี่ประมาณนี้มันจะใช้ในส่วนของอ่าเบอร์รี่เหรียญแมวซื้อนะครับผมซึ่งต้องเติมเงินนะฮะเราถึงจะได้มันมานะ ก็ใส่ฟรีก็จะยากหน่อยนะครับผม นะโอเคนี่ก็จะเป็นในส่วนของการ์ดนะ วิธีหาอยู่จากร้านค้านะครับหลักๆก็อยู่ที่ร้านค้าเนาะเติมเงินและประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการ์ด rare แหละนะครับ ก็มาหาได้จากตรงนี้เนาะ เลเวลห้าสิบนะครับบอสโลกเอ้ยเลเวลโลกนะห้าสิบนั่นเอง นะครับ ก็มีการ์ดค่อนข้างเยอะนะ นี่ครับการ์ดเพียบเลยมันจะเป็นพื้นหลังพื้นหลังสีม่วงนะ อ่าโอเค จุดแรกนะครับ จบไปนะเลเวลห้าสิบปลดล็อกตู้กาชาการ์ดนะครับ ต่อมานะครับผมก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ หลังจากเข้าสู่วันที่หกเนาะ เลเวลโลกห้าสิบเนี่ย มันจะมีการปลดล็อกในส่วนของอ่า ดันเสก memory นะครับ มันจะมีอ่า dungeon นะครับ สมุดเนี่ยมันจะปลดล็อกนะครับผม เนี่ยอันนี้ปลดล็อกแต่เลเวลสี่สิบห้าแล้วนะครับผม เนี่ยนี่คือสี่สิบนะ มันจะ drop พวกแปลนนะครับต่างๆ มาให้เรา หานะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนที่สามครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ craft equipment นะครับผม หลังจากที่เราลงดันเสกเมื่อสักครู่นะเราก็สามารถที่จะหาแบบแปลนเนี่ยนะครับให้มันกระดาษขาดๆเนี่ยนะฮะมาทำการ รวมแล้วก็เพื่อการการ craft นะฮะอาวุธที่เราจะใช้งานนะครับ อย่างผมเนี่ยผมจะ craft อาวุธพื้นม่วงนะเลเวลห้าสิบถึงห้าสิบเก้าผมก็ต้องไปหาตัวนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปสู่กระบวนการ craft อาวุธนั่นเองนะครับผมตามเมืองต่างๆนะก็ไปลองทำกันดูได้ครับตรงนี้นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นอ่าอย่างที่สี่นะนะครับผม ก็ตัวละครเราเนี่ยนะครับเมื่อเลเวลมันสูงถึงห้าสิบแล้วนะครับ เราควรที่จะเปลี่ยนอาวุธได้แล้วนะครับ ก็คือเราต้องใช้อาวุธเป็นพื้นม่วงนะครับ มันจะเพิ่มพลังให้เราค่อนข้างเยอะนะ เราก็สามารถที่จะสวมใส่อาวุธพื้นม่วงที่เลเวลห้าสิบถึงห้าสิบเก้าได้นะครับ เพราะฉะนั้น
ข้าจะขอช่วยอาจารย์ของข้า
ให้เรามาทำการ craft อาวุธม่วงต่างๆนะครับผมนี่ประมาณนี้นะ
เจ้า ก็อย่าลืมโอนย้ายการขัดเกลาบนอุปกรณ์ก่อนล่ะ
เราสามารถที่จะทำการย้าย refine ได้นะครับ ย้ายตีบวกไปอยู่อาวุธใหม่ก็ได้ ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าอาวุธเก่าอาวุธใหม่จะไม่มีนะ ต่อมานะครับในส่วนที่ห้านะครับไอตัว Valkyrie Feather นะครับก็จะมีการปลดล็อกเพิ่มนะครับ รูปปั้นตรง อ่านกครับ สามารถปลดล็อกเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ตอนแรกมันจะมีแค่สามอันใช่ไหมพอเลเวลเราเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงระดับเลเวลห้าสิบสาม ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ดอย่างเงี้ยครับ มันจะทำการปลดล็อกในส่วนของอ่าช่องใส่นะครับ ขนนกเพิ่มเติมเข้ามาทำให้มันเก่งขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับอย่างที่หกนะครับก็คือให้เราทำการอ่า เจาะรูอุปกรณ์นะครับ หลังจากที่เราไปทำพวกอาวุธสีม่วงมานะฮะพื้นม่วงเลเวลห้าสิบถึงห้าสิบเก้าเนี่ยนะแนะนำนะครับให้ทำการเจาะรูนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปตีบอสนะฮะหรือหาอาวุธที่มันมีรูหนึ่งสองรูอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำการ craft เองเนี่ยมันจะไม่มีรูให้นะ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าสู่กระบวนการนะครับ ซื้อพวกอ่า diamond มาเพื่อทำการอ่าเจาะรูอาวุธอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะสวมใส่ในส่วนของการ์ดได้นะครับ มันก็จะช่วยให้เรานะครับเก่งขึ้นระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะได้การ์ดที่อ่ามันตรงจุดตรงสายหรือไว้ตีเผ่าตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้อ่า damage นะครับหรือพลังตัวละครมันเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับข้อที่เจ็ดนะครับก็คือเลเวลห้าสิบห้านะมันจะปลด Endless Tower นะครับหอคอยนั่นเองนะครับผมในนี้มันสามารถที่จะฟาร์มโมล่าคอยได้นะครับเอาไว้ทำออฟแมวนะครับผมก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งที่มันจะปลดล็อกอ่าใน Day เก้านะ Day แปด Day เก้านะครับผมอ่ะก็มาฟาร์ม Endless Tower ได้นะครับ ต่อมานะครับหัวข้อที่แปดนะครับก็จะมีระบบเฟืองนะครับผมเลเวลห้าสิบห้าเหมือนกันนะครับก็จะปลดอ่า Verus Core นะครับก็เป็นระบบเฟืองแต่ว่าเราจะต้องทำ quest ก่อนเพื่อทำการเปิดระบบใส่เฟืองนั่นเองนะครับผมอ่ะไปดูกันนะครับ ก็ในหัวข้อนี้ครับมันจะเป็น quest guild นะครับให้เรามาทำอ่า researcher นะครับตรงนี้นะครับผมนี่ครับพอเราปลดล็อกแล้วเนี่ยเบื้องต้นนะเราจะใส่ในส่วนของเฟืองได้นะฮะสองชิ้นด้วยกันนะครับผมให้เราทำการใส่นะครับซึ่งนะฮะอ่าโหลดน้ำหนักรวมเนี่ยมันจะอยู่ที่สิบห้านะเพราะฉะนั้น
กดปุ่มฝั่งของภาพเดียวในกระเป๋าเพื่อทำ
อ่าซ้ายล่างของเฟืองเนี่ยมันจะมีอ่าน้ำหนักบอกนะครับ
ฝัง
เราสามารถใส่รวมกันได้ไม่เกินสิบห้านั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมข้อที่เก้านะครับให้เราทำการอ่า awake card ด้วยนะครับผม ตอนเราใส่การ์ดเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำ awake card ด้วยนะครับโดยใช้เศษตรงนี้นะครับของการ์ดเนาะ ในทำในการทำ awake card นะครับเพื่อให้คุณสมบัติของการ์ดนะครับที่มันยังไม่ปลดล็อกเนี่ยนะฮะให้มันปลดล็อกเพิ่มเติมขึ้นมานะเพื่อให้เราใช้อ่าเอฟเฟกต์นะครับของการ์ดได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม วิธี awake ก็คือกด awake ได้เลยนะครับเนี่ยมันจะเขียนบอกเลยว่าให้เราทำการหาเศษที่มันเป็นเขียวๆว่าฟ้านะครับที่หาได้จากกิจกรรมเนาะ ก็มาทำการ awake นะครับผมได้นะครับผม ทำให้การ์ดเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์แล้วก็มีพลัง อของการ์ดนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมจากเดิมนะครับผมเดิมที่เนี่ยเราใส่การ์ดธรรมดาเนี่ยมันจะขึ้นมาแค่ช่องเดียวถูกไหมฮะแต่พอเรากด awake การ์ดเนี่ยนะครับไอ้ตรงตรงสื่อทึบๆเนี่ยนะฮะมันจะถูกเปิดขึ้นมาใช้งานนั่นเองนะครับผมทำให้เราได้คุณสมบัติต่างๆของการ์ดได้ครบถ้วนนะครับผมแล้วก็พลังตัวละครเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับไอ้ผมทำให้ดูนะครับว่ามัน awake ยังไงนะครับนะแล้วก็กด awake ไปนะครับ มันจะมี awakening กับเลื่อนขั้นนะให้เราดู awakening ก่อนนะครับผม ก็สามารถกดได้นะ อ่ะกดไปนะครับ อ่าการ์ดฟ้าพื้นฟ้าพื้นเขียวมันใช้ต่างกันนะถ้าเป็นพื้นเขียวเนี่ยจะใช้แค่สิบนะฮะพื้นฟ้าจะใช้เริ่มต้นที่ห้าสิบนะครับผมไอเราทำการ awake ไปนะครับเดี๋ยวกดให้ดูนะฮะว่า อ่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับนี่กดเข้าไปเลย เดี๋ยวผมเลือกก่อนนะ อ่าประมาณนี้นะนี่คือ awake สำเร็จนะฮะ อ่า ต่อมาระบบเลื่อนขั้นนะครับก็จะเป็นระบบเพิ่มพลังเหมือนกันก็ใช้อ่าเศษการ์ดเหมือนกันนะครับผม ระบบเลื่อนขั้นเนี่ยนะครับมันจะได้ stat ข้างล่างเห็นไหมฮะ attribute ที่อัพขั้นเห็นปะ อ่ามันจะทึบอยู่นะเลเวลห้าเลเวลสิบเลเวลสิบห้านะถ้าเกิดว่าเราทำตามเงื่อนไขเลเวลได้นะครับนี่ครับมันก็จะปลดล็อก stat เพิ่มเติมให้เองนะครับผมทำให้นะครับอาวุธอุปกรณ์ของเราเนี่ยแม่งสุดยอดขึ้นนะครับผมก็คือมีพลังเพิ่มเติมขึ้นนะฮะจากการ์ดเดิมๆนะฮะปกตินะครับไม่มีการ awake การ์ดนะถ้าเป็นเกม Ragnarok สมัยก่อนนะอันนี้จะมีระบบ awake การ์ดขึ้นมานะครับทำให้เราสามารถที่จะอัพการ์ดให้มันเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับ อย่างที่สิบนะครับ ก็จะเป็น quest ในส่วนของการปลดล็อกระบบอ่า ลูกศิษย์กันนะครับผม อันนี้นะครับจริงๆมันมีมาตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะครับ แต่ว่านี้ผมเพิ่งจะมาทำนะ อันนี้ก็เลยแถมให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆทำแต่ อี พี ก่อนแต่ว่าไม่ได้ทำไว้นะ ก็จะเป็น quest ระบบอ่าลูกศิษย์กันนะครับ อาจารย์ลูกศิษย์อะไรเงี้ย ก็ระบบนี้นะครับก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะ ก็จะมีอาจารย์นะก็มีลูกศิษย์นะครับผม ก็สามารถลูบหัวให้กันได้นะครับ โดยจะได้ อี เอ็กซ์ พี มหาศาลนะครับผม โดยก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปไป การลูบหัวเนาะก็คือทำในกิลด์ใช่ไหมฮะ แต่นี้คือจะทำในระบบอาจารย์ลูกศิษย์นะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โดยเราจะต้องเป็นอาจารย์ลูกศิษย์กันก่อน โดยการทำ quest แล้วก็ ตั้งปาร์ตี้นะครับ เดี๋ยวเนี้ยผมทำคลิปแยกให้ทีนึงจริงๆมันไม่ได้ยากเนาะ นะครับผมก็จะเป็นการ ลูบหัวได้นะครับผมก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราจะได้ อี พี ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่ามองข้ามตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นแหล่งหา อี พี ชั้นดีเลยนะครับ ก็มาทำซะนะครับ จริงๆอันนี้อย่างที่ผมบอกแหละก็คือมันทำมาตั้ง ตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ สองสาม วันแรกแล้ว ระบบตรงนี้มันจะปลดล็อก ถ้าเกิดว่าทำ quest มาเรื่อยๆนะครับผม อ่า ก็มาลองทำกันดูเนาะ นี่ครับ พอเรา อ่าทำเสร็จเรียบร้อยเนาะ มันก็จะมาคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วก็เข้ามาสู่ อ่าหน้าต่างนะครับทำพิธีลูบหัวกันนะครับ ปกตินะฮะ เหมือนที่เราเคยทำในกิวอะเนาะ แต่อันนี้มันเป็น อ่า ระบบอาจารย์ลูกศิษย์นั่นเอง อันนี้ผมเป็นลูกศิษย์เขานะครับ อ่า ประมาณนี้ เนี่ยก็ได้ประมาณนี้ ได้ของเลยนะ นอกจาก อี พี นะ ได้บ้างแปดแสนนะ ได้เบสมาแปดแสนนะครับ ได้จ็อบมาล้านกว่านะ โอ้โห ก็บอกเลยว่าอย่างเยอะนะครับผม อ่า ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ อ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผม หลังจากที่เราทำทุกๆอย่างแล้วนะครับ ก็มันจะเหลือ ในส่วนของ activity นะครับ ก็คือให้เรามาทำอีเวนต์ต่างๆนะครับ ที่เราคงค้างแต่ละวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น daily quest นะครับผมก็นี่ครับ ก็สามารถทำได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า Hellheim Nightmare นะครับ ก็มาทำซะนะครับ ตามจำนวนที่เขากำหนดนะฮะวันละสองครั้งนะ แล้วก็มาทำเกี่ยวกับ อ่า นี่ครับ ตรงนี้นะครับ มันจะ drop พวกชิ้นส่วนด้วยนะ นะครับ แล้วก็มาไล่ เอ็ม วี พี ได้นะครับ ตั้งตี้นะครับ มินินะครับ Elite Monster ครับ ก็สามารถลงได้เช่นกันนะครับ หรือนะครับ อ่า Guild Quest นะครับผม แล้วก็ อ่า ดันสัตว์เลี้ยงนะครับ ดันต้นไม้นะครับ endless tower ต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะ ให้เรามาบริหารจัดการนะครับ ในส่วนของ Battle Time นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะครับ ให้ อ่า มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผม อ่า โอเคแล้วผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าช่วงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ แล้วก็กริ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ